สวัสดีป่าลุงถ้าสวัสดีว่าจะทุกคนได้จากป่าลุง
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อสบายดีตอนใกล้สิเพนสบายดีปะลุงทูจ้าปะลุงก่อนเพิ่นอยากได้กระจก
จ้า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 
เพิ่นอยากได้อันนี้พี่เนยห้ามห้ามนั่งอยู่ห่มปะลุงเอ้ยนี่สบายดีเลยพูดพูดเอ้ยเนยพูดเอ้ยเนยเนย
อาจ้า
เนยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเด้อ
จ้า จ้า
สวัสดีครับเป็นยังไงเป็นยังไง
เสียงยังไม่มานำ
เสียงรถใหญ่เขาเจ้า มันนี่กา ลงมาเบิง ห้ามหน่อยลงมาเบิงเอื้อยโลกก้าป่าลุง ยังบ่นอนแม่ก็เลยพากังคันจ่องย่างลงมาเบิง หลายคนก็ว่าอย่าใส่หมวกแบบนี้เด้อมันแห่งสิฮ้อน กำลังสั่งให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยมันมาฮอดแล้วแหละบ่ได้ยังบ่ทันได้ขึ้นในเมืองไปเอาให้ หมวกอันแบบมันบ่ฮ้อนนั่นอันนั้นนะ อันบ่เป็นอันนี้อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้ก็เลย
ฝากมาให้เพราะว่าอันนั้นวะ
ฝากมาให้แต่ยังน้อย
แต่ยังน้อยแต่ทอดทอด <laughs> แต่สร้างที่แท้
อืม แทงน้องอยู่บ่
แทง
แทงแห้งสำ
และอุ้มน้อง
อยากอุ้มน้องอยู่เลยมื้อแรกจะอุ้ม เดี๋ยวขึ้นมาจะอุ้ม อยากอุ้มเด้อมาใหม่เอ้ยเนยอุ้มอยู่บ่ หึ ไปบัดนี้พาปลาลุงไปเบิ่งไป
น้องนัชชาหาก็ได้ นัชชาได้หามัดบ่ยังบ่ได้มัดช้ำมัดบ่นัชชา มัดแล้วมันสิเหี่ยวแล้วร้อยมา
นี่โจร
ฮะ
โจรมาโลก้า
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
ว่ายโจรมาโลก้า
มันมันร้อยได้โจรมา
สบายดีเด้อพี่น้อง
ตัวต้นหมวกไม่เท้าวะ
ว่ายว่ายว่าย หาเตะใส่กันเลย
เฮาเห็น
ที่เจ้าอย่าหมักก็เด้อตัวงามเด้อลกก็เป็นเด้อ หาลกมันต่ำเนี่ยมันสิหักไปเลยเนี่ย
ลูก
สวัสดีป่าลุง
ลูกกาน้ำกันพี่น้องเลย
คือมันจะได้
สรุปแล้วสวัสดีพี่น้อง คือรถอยู่เตะกะบ่ คุณคุณเตะออกนอกคุณพ่อพ่อมันหักไปแล้วเจ้า ใส่พุ้ยแล้ว นี่แต่รอขาดำ
ก็จะได้หกแล้ว
ใส่พุ้ยช่วงมันมีน้ำนั่น
ก็จะได้หกเลือดที่ได้เก้า
ถ้าช่วงมันนะบริวาร
ดำเบิดแล้วเข่าเสียกะ
จะได้เก้าใหม่
พอดีใส่พุ้ยพ่อแล้วทำนี่ ดำเบิด แต่โน่นมัน
เตะกันห้าว
ดับเบิลแล้วมันมีบทดาบ
เออกระดำเบิดหน้านี่
อันนี้บ่ได้
บทหน้ามันถึงงัวต้องกับไปบุระ
โอ้เบี้ยแน่
ข้างๆนี่แหละสูไว้
จะอยู่ทางใด
และและ
ต้องติดตามคนแม่นะ
มีแต่คนนักสาวอ่ะ
โอ้
ได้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 หก
ตามผักแล้วเฮาเบิ่งงัว
ตัวไม่หามา
จะหาก็ได้
สภาพซับคน
หก
เออ
แม่
หนักหนักจ้ะถ้าสอง
จ้าจะคุณเด้
ห้าได้หก
ต้นนั่นแหละสองมัดนี่
ห้าได้หก
หกใช่
บริแชร์แล้วห้องอีนักฆ่าตะกี้เนี่ย
อันนี้
อันนี้นะห้องอีเนยอันนี้
ฮะไม่ใช่ยามสามบาท
นักฆ่าก็ได้อีนักฆ่ามันจังหวะ
ห้าได้เก้ามัด
อีนักฆ่ามันนะก็ได้หกอีนี่ได้เก้าเลย เนี่ย เลย
ถ้าขอจะไปเจอไปหาอะไรเนี่ย ให้ไปหายังไงดี แล้วก็ติกะ
ดีได้จักมัดละ
น่ะเตอไปทางอื่นก็ถือแก้มือสาวน่ะ
มามา ยังทำให้หนักเลย
กูหักเลยสามสิบห้ากู
เอ้ยเรือนะคะ เมื่อไรจะ
เทิงเช้าเทิงเทิงกินข้าวเทิงแต่เช้าเช้าที่ข้าว
หามากของห่าง
ตอนนี้จะได้จังหวัด
ขึ้นมา
ที่หามัด
ถ้าได้สักหา โมเมนถ้าได้เก้ามัดเออใช่
จ่าหน่อยฮะฮะ
ถ้าได้หกมัด สามมัด ถ้ามันหกมัด
ดีบ่
จ่าหน่อยสับสับจ่านะ
ไม่ไทยอยู่
เออ
มัน
เออเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ
ใจใจเจ็บไปได้
เฮ้ยอ่ะ
เขาได้จะถ่ายไทยอะ ฮะ
เฮ็ดไผกระทายผู้นั้นแหละเฮ้ย เฮ็ดไผซะ ฮะ
จะส่งมือเห็นไผซะ หานั่งไปเลย ถึงแล้ว เห็นอยู่บ่น้องธันวา
เห็นเบิด
เห็นเห็นอยู่สองสามคน
คือบ่เห็นเลยซะ
อ่ะห้าอยู่รางเถอะ
บอกกระเดาเท้าคือบ่เห็นเฮากระเดา
เปลี่ยนได้แล้วนะ
เฮาไปไสคือบ่เห็นเฮา
ต้องลองเถอะไม่ถามเลย
เป็นพอลูกกาพอลูกกา ไม่ไหว
น่าสิเบิ่งว่าโลกาบ่
มาสิลูกกาป่ะ
ทำได้น้อย
นี่เฮ้
สวัสดีครับ
ยังทำนาน
สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับผั
บ
มเออเออ
ได้แล้วจะเห็นตะลุกบางทุ่งปะห้าเลยว่าไม่เท้า
ทีเด
จะสู้เลยวะ
อาทีเด
พอได้ได้จังหวัดพอได้นะ
สู้เลยวะโมแมนนี่
หนัก
พ่อแม่เฒ่าทุกคน
ไทยเห็นไหวป่ะเนี่ย
โลกมันจะเบิ่งทั้งขี่ไปด้วย
นี่คือวกหนัก
ฮะ จะได้เจอมัด หกมัด
เออจะได้หก
ได้เลยหก
เจ็ดปัดนี้
ถ้าได้หกมัดถ้าได้เก้ามัด
ลูกกามันคือคือมึงแหลกว่ะ มึงแหลกแหลกมาหาที่ไหนโว้
เขาก็ได้เจ็ดบาทนี่
ไม่เท่านะเพื่อขึ้นเลยที่หาชิดเจือบ่พังนั่นแหละ ขึ้นนะ
ไปไหนแล้วเอาจะเอาเข้ามาโลการับจ้างนะเนาะข้าวเดียวลงมานะ ได้เป็นเท่าไรเลย
<laughs> มัดน้อยๆจ้ะ อันเอาลงไปล่างว่านี่ก็ โอ้ยเบิ่งนะก้มพี่น้องแล้วมัดก้านี่วะแต่ก็จะเบิ่งเข้าตัวหัว
ผัวได้ผัวได้น้อยๆเนี่ยมาได้น้อยเนี่ยก็แฮงยังได้น้อยเด้อ ความอันนั้น
ที่หลังหมูเนาะ
อืม
นี่เด้นี่นะนี่ละตานี่ได้เอาไปดังมัดแท้
เขาจะอ่านเจ็ดมัด
ห้องนัชชาก็เลยเจ็ดมัด
ให้เก้ามัด
อ่าใช่เลยเจ็ด ได้เลยเก้า
น้องเนยเลยเก้าใกล้สิซ้ำกันแล้วนี่ ได้ไว้ได้เจ้าเนาะ
น้องรีบ จะมา
หนึ่งสิบหก สิบหกมัดพี่ว่าหกมัดเว้ย เป็นสิบ สิบได้สิบหกมัด
เนยได้จักมัดเกาะ
เก้ามัด เย้ วิ่งประตู
ไปบ่เย่ไปบ่เย่เองหรอวะ เย่
เย้
เก่ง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 
เย้ น้องจ๋าน้องจ๋าน้องจ๋าเลยเย้ เย้เย้เย้ ตาที่ได้แปดแล้ว
โชว์ฝีมือในการโลกาด้วยเลย
ลงดู
เดี๋ยวกระดาษยัง
ลูกกับป้าลุงเบิ่งดูกะนะ
ยังอันนี้น่ะ
มันน่าซาเด้ ลูกน่าได้กะ
ถ้าลกอันนี้ระวังเลยนะ โอ้ยลกอันไหนเด้อสูงแท้
บาส
งามแฮง
มาเอาขยามันอ้ว
ละ
มันเขามันอ้วแห้ง
นี่พี่น้องกันท้าว่าชื่อเขาในพันธุ์ยังเหรอก็อยากได้สายพันธุ์มัน
พันบ่ฮู้พี่น้อง
ท่านผู้ฮู้เอาหน้าเขาจะมา
เอามาตำเขาเจ้าจักพันอิหยัง เป็นข้าวสูง ข้าวสูงลำลำแข็งแหน่มันบ่ค่อยล้มปานใด
เจ้าว่านะพันธุ์ยัง
โอ้ย
ยังไงเนาะ
กำลังกำลังที่เตะใส่มือเห็นเจ้า
นี่โลกะนั่นนี่เด้อปะลุง เบิ่งเด้อ
เจ็บหน่อยนี่
ไม่ใช่สาวพันธุ์มาซื้อมาแนวเนาะ
จะเปะ
มาแต่ท่านตาอ่าง
จะเปะอะไรจะ
ตาพยอง
นกกะทางแนวนี้
ตัวเธอตัว ตัวเตี้ย
แล้วแล้วก็มาเตะบาดนี้
ทำมาตุก
อืม
อืม
แข่งให้ผู้ใดก็ปิ่นดากไปทางผู้นั้น เตะบัดนี้ เต็มหน้าเราแล้ว
ไว้บัดนี้เดี๋ยวก็ไม่แล้วก็เตะไม่
เขาจะได้แปดบาทนี่แหละ
ไม่ได้หลายแล้วก็ไปมาทอบมาแบบให้มัดงามแล้ว
จะได้เก้า
เดี๋ยวพี่น้องมัดกะได้อยู่หาก็ได้อยู่ห้าหกสิบมัดนี่แหละ
จะได้เก้าหมัดเห็นไหมคะ เขาได้สิบหมัดไม่เขาได้เก้า
รวบเบิด
รวมเบิด
หมัด ก็ได้แปดหมัดแล้วจ้ะนะ
ไม่เกี่ยวบ่
เจ็ดสิบฮอดสิฮอดร้อยแล้วบ่
เออคุณเอา คอย
หึ
คอยได้สามสิบห้าแล้วคอย
ว่านี่เขาอ่อยทางให้เรา
พี่หาได้ซ้ำอีมา
บ่จ้างโลกะบ่เรา
ก็เรามาถามได้กับบริจ้างเลยฮะ สิลกเองกันยัง
ชอบเราอะ
ฮะลกเองค่ะ
ว่าไปเตะหมู
โอ้
น่าเรียบร้อยอย่างว่านี่
ยะ เฮ้ยเตะเบิ่งกันที
เห็นว่าใส่วอมเป็นโจรกับบริญาตเตะหะบ่รู้บ่เดินนี่เหรอ หยุดนะ นี่คือการปล้น
เดี๋ยวขยับก่อน
จะขยับยิงมาเลย
เบิกเปิง
บ้านแม่แม่ข้างถึงมันไปนอนเลย
นอนแล้วบ่
อืม ไปนอนนะ
ช่องช่องสามเอ็ดได้หนังคืนนี้ นั่งนั่งอีกไปนะ
หยุดนะ หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าขยับนะ
ไม่ใช่ได้แปดบานี่
สวัสดีครับก่อน
ไม่ได้แปดเลยนะแปดเออ
เอาหน่อย
ฮะ
เออได้แปดแล้ว
ตั้งจ้องเมื่อบ่
ไม่ได้แปดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อาจารย์
ทำไมได้จังมาอะไรนะ
ถ้ามึงได้ก็เก้ามานี่คุ้มนี่คือ
สิบเจ็ดยังไม่ได้มัด
ลกอีกมาตืม
อืม
แล้วก็เติม ไป
หอมได้เนาะกาพระเจ้าไอ้หอมหอม
ได้ก็ลบ ชุ่งเลยจะเบิ่ง แม่ก็ชุ่งเลยวะผมจะลบนี่
กาหน่อยเฮาพี่น้องเอ้ย อีกสองอาทิตย์นี่พอดำได้นี่
ไอ้เห็นก็ลบชุ่งกันเลย
ฝนตกแหละฝนตกมาได้มันเอาไปเลยแหละ
อืม
ห้องที่เรียบร้อยแล้ว
นี่นะให้นี่นะ พันนี่ข้าวเจ้าพี่น้อง
คนละครึ่ง
อืมโอ้สมีได้ไล่ให้เติบเด้อนี่นะ
ว่ากูได้มากูมาข้าวเจ้า
นี่แล้วค่ะสามสี่หาให้
บอกว่าโอ้แล้ว
หึ
เบิดนี่ข่อยว่าได้ดอกสองร้อยหมัดนะ
เบิดนี่นะ
สองร้อยหมัดสองร้อยปลายหมัดพู
มันทีเติบว่า
เจ้านะ
อืม ยังบ่ได้แต่ร้อยห้าสิบนะบ่ตกไปแล้ว
ใครคิดอ่ะ
หกเจ็ด หกเจ็ดให้
ยัง
จังเนาะ
อืม
ยังไม่กลับลิ้น
อยู่ มันหกเจ็ดให้
นี่แค่แหละว่าลิ้น
เพื่อนโต
ไม่ชอบว่าลิ้น
นะชาได้เก้ามัดเถอะเนยเลยเด้อ
ให้ก็มาทนายเลย
โอ
อืมมาทำให้มัน้น้อยสำคัญหมดมันจะน้อยสบาย
เก่งเก่ง
อืม
น่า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  ไม่ใช่เด้
ถือกันใส่เด้
ไม่ใช่เนยบอกไป
รถไทยผู้ใหญ่บ่บ่แม่นเนาะรถไทยผู้ใหญ่ปกปก
พอยังแล้วไปทางไหนแล้วบุเลยนะชา เราไปทำงานมันเหรอวะ
โอ้ยสบายอ้อแม่นะ
เสียหน้าสะท้อนคุณสังวาวนี่
เธอที่บางคนดูนี่
อืม เจ้าคนเป็นคุ้ยบ่สิ
เพื่อ เพื่อข้าจ้างบ่
อืม
ตั้งแต่อาจจะบอก
เตสกานะเบิ่งกันแน่
เนี่ยพี่น้อง
ไปถึงเมื่อป้าครับ มาหานอนปะ นั่นก็มาหากินข้าวนอนปะ
ไม่ให้เขาบ่
มาหน่อยๆว่าท่านกิน
ยิ้มเปื่อยด้วย
บ๊ายบายมึงสมันดูชุด
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเมื่อกันเด้อ
เก็บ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 
มาหนามาตรวจงานได้ยังไง ตรวจงานเอ้ยเนย
พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณในเวลาที่มารับชม
คุณหลายๆเด้อป่ามาเอากับเพิ่นมาป่ะ
นี่ก็ลดต่ำ